ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงนะคะ วันนี้ Madame Tuang ก็มีเมนูแยมส้มหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า marmalade ค่ะ ก็จะทำจากเจ้าผิวส้มซันคิสนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็เตรียมหาขวดสวยๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้ค่ะ เป็นขวดที่สามารถที่จะเอาไปฆ่าเชื้อโดยการนึ่งได้ค่ะ เราก็คว่ำลงนี้นะคะ ถอดฝาออกมาค่ะ น้ำเดือดแล้วเราเอาขวดวางนึ่งแบบนี้ค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมส่วนของผิวส้มค่ะ ผิวส้มเนี่ยเราล้างให้สะอาดนะคะ เราก็จะขูดค่ะ ที่ขูดผิวส้มจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยก็ต้องใช้มีดปอกค่ะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นบางๆค่ะ การปอกการซอยเส้นบางๆเนี่ยเราจะไม่ใช้ในส่วนของสีขาวที่เป็นเปลือกส้ม เพราะว่าจะมีความขมค่ะ เราจะใช้แต่ส่วนที่เป็นสีส้มๆค่ะ หลังจากที่เราได้ผิวส้มห้าลูกแล้วค่ะ วิธีที่จะดับความขมของผิวส้มค่ะ เราก็จะเอาไปต้มนี่แหละค่ะ สิบห้า นาที แล้วในระหว่างที่เรารอผิวส้มนะคะ เราก็จะปอกเปลือกส้มออกค่ะ แล้วก็เอาเนื้อส้มเก็บไว้ค่ะส่วนผิวส้มตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ใช้แล้วค่ะ หลังจากที่ได้ส้มออกมาเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะหั่นตามทางขวางแบบนี้ละค่ะ แล้วก็จะใส่หม้อเตรียมไว้ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็ครบแล้ว สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะเอาผิวส้มเนี่ยกรองน้ำเททิ้งไปเลยค่ะ เราจะกรองเอาแต่ผิวส้มไว้ค่ะ เราจะต้มน้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็ในส่วนของขวดที่นึ่งไว้ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วค่ะ ยกลงจากเตาเลย แล้วก็ผึ่งไว้จนแห้งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผิวส้มของเราเนี่ยก็ต้มเป็นรอบที่สองค่ะ จนเหลือน้ำแค่นี้ค่ะ ประมาณหนึ่งในสามของที่ใส่ลงไปนะคะ เราจะเอาผิวส้มตรงนี้เทผสมรวมกับเนื้อส้มค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ เราจะต้มให้งวดลงไปนะคะ อีก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แยมส้มของเราเนี่ยความหนืดความข้นเนี่ยน่าจะได้แล้วค่ะ ก่อนอื่น Madame Tuang มีวิธีเช็คค่ะ เดี๋ยวต้องเรียกแซนตี้ ขอจานหน่อยค่ะ จานเอามาจากช่องแข็งใช่ไหมคะ จานค่ะ เราจะเอาจานไปแช่ในช่องแข็งเลยค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำเชื่อมในแยมเนี่ยค่ะ หยดดูค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำเชื่อมเนี้ยมันไม่ไหล นี่มันไม่ไหลแล้วค่ะ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปได้แล้วไป ตอนนี้ค่ะเราก็จะเอาเจ้าแยมส้มนี้แหละค่ะ ใส่ในขวดแก้วที่เราฆ่าเชื้อไว้แล้วคุณผู้ชม ในขณะที่ร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมหาถุงมือรองเอาไว้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวร้อนเกินไป เราจะใส่จนถึงเกือบเต็มแบบนี้ละค่ะแล้วก็เราจะเช็ดขวดให้เรียบร้อยปิดฝาทันทีค่ะหลังจากที่ปิดฝาแล้วค่ะคุณผู้ชมเราคว่ำขวดไว้แบบนี้ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้จนเย็นค่ะคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าบริเวณฝาขวดเนี่ยมันลักษณะแบนราบแบบนี้ค่ะก็แสดงว่าสูญญากาศเกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าเก็บไปหลายๆวันเนี่ยกลับกลายเป็นว่าในส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะนูนขึ้นมาค่ะอันนั้นแสดงว่าแยมส้มของเราเสียแล้วก็ใช้ไม่ได้เลยค่ะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะห่อแบบนี้ค่ะเป็นของขวัญน่ารักน่ารักแจกเพื่อนฝูงค่ะเพราะว่าเป็นแยมแบบ homemade ค่ะไม่มีสารกันบูดไม่มีใส่สีหรือใส่กลิ่นใดๆทั้งสิ้นค่ะลองทำตามตวงดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยค่ะรับรอง work ค่ะ ครั้งแรกในประเทศไทยที่ผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศสามารถสั่งอาหารจากครัว Madame Tuang ไปอิ่มอร่อยที่บ้านได้เมนูประจำสัปดาห์นี้คือข้าวหมูคั่วกลิ้งชีสสุดติ่งกระดิ่งแมวและแยมผิวส้มโทรสั่งจองด่วนรับเพียงสิบสายแรกเท่านั้นค่ะ และระหว่างที่เราไม่เจอกันในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตผ่านทาง Facebook หรือว่า Instagram ของ Madame Tuang ค่ะหากต้องการสูตรอาหารนะคะเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Madame Tuang ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้ขอเวลาทำห้องครัวให้หอมๆก่อนนะคะ ขอกลิ่นเมลอนเลยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมีชีวิตแบบ work work แล้วพบกันใหม่วันพุธหน้าสวัสดีค่ะ รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเวลา สิบโมงครึ่งช่วงมาตามตวงพาไปล่องเรือยามค่ำคืนที่สุดแสนโรแมนติกกับเรือที่มีราคาถึงลำละ สองร้อย ล้านบาทพร้อมกับความสนุกจากงาน Meet and Greet ช่วงอร่อยแบบตวงต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขไปกับดารานักร้องและเซเลบตลอดทั้งปีช่วงทำตามตวงรวบรวมเมนูเด็ดๆที่บอกได้คำเดียวว่าทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยทั้งหมดนี้ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก